สวัสดีค่ะ ญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ดิฉันเริ่มสดใสขึ้น เพราะว่าตอนนี้เนี่ยดิฉันถือศีลแปดอยู่ ปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้าน ถือศีลแปด แล้วก็รู้สึกว่าโชคดีมากเลยที่เราเนี่ยอยู่ในเส้นทางของธรรมะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าคลื่นลมจะแรงหรือพายุสงบ หรือคลื่นลมที่ราบเรียบ เราก็ค่อยๆผ่านไปได้ ผ่านไปได้ ผ่านไปได้ โชคดีจริงๆ ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่สอนธรรมอย่างถูกต้อง ดิฉันเนี่ยไปเรียนธรรมะหรือไปปฏิบัติธรรมมาหลายต่อหลายที่ แล้วดิฉันก็ค้นพบว่าธรรมะของพระพุทธองค์เนี่ยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆ อาจารย์ที่สอนเนี่ยคือสังเกตได้เลยจากคนที่สอนธรรม คนที่สอนธรรมแล้วเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ดิฉันรู้สึกว่ามันมันผิดหลักที่พระพุทธองค์สอนในเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตา ในบทอนัตตลักขณสูตรเนี่ยเป็นพระสูตรที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเพื่อให้บรรลุพระอรหันต์ ปัจจุบันเนี้ยมีหลายต่อหลายท่านมากที่สอนธรรม และธรรมะที่ละเอียดอ่อนของพระพุทธองค์เนี่ยถ้าเราเอามาสอนเราเอามาพูดและเรามีตัวตนของตัวเองวิธีการที่สังเกตได้ง่ายๆก็คือใครที่สอนธรรมะแม้แต่สิ่งที่พูดออกมามีตัวเองเป็นที่ตั้งแต่อ้างคำสอนว่าที่ฉันพูดเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้มันเป็นความน่ากลัวมากในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสไว้ในพระไตรปิฎกซึ่งเป็นสิ่งที่พระพุทธองค์คงทรงทรงตระหนักแล้วว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นแน่ๆเพราะมนุษย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอันนี้ดิฉันไม่ได้เหมารวมทุกคนนะคะแต่ว่ามันคือส่วนใหญ่คนที่สอนธรรม มักจะติดยึดบางอย่าง พระพุทธองค์บอกว่า ธรรมะเนี่ยคือแก่น แก่น ถ้าสุดยอดปลายทางเนี่ยมันคือแก่นของต้นไม้ แต่บางคนน่ะ แค่เห็นต้นไม้ใหญ่ มีร่มเงา เปรียบเทียบนะคะ เหมือนแค่ได้ธรรมะนิดหน่อยเนี่ย ก็บอกว่าตัวเองเนี่ย ไม่จะใช้คำว่าอะไร จะใช้คำว่าบรรลุแล้ว มันไม่ถึง มันคงไม่ถึงขนาดนั้น หมายถึงว่า ฉันเนี่ยเป็นคนที่ปฏิบัติ ฉันเป็นคนถือศีล ฉันเป็นคนมีธรรมะ ฉันเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้ก็หนึ่ง อีกหนึ่งก็คือ แค่ไปนั่งใต้ต้นไม้ แล้วก็มีลมเย็นๆ ก็บอกตัวเองได้รับธรรม เป็นคนที่มีธรรม เป็นคนที่สามารถสอนคนอื่นได้ ฉันสำเร็จแล้ว หรือบางคนเนี่ย เห็นต้นไม้นี้มีออกลูกออกผลได้แค่กินผล ก็บอกว่าสำเร็จแล้ว บางคนได้รับแค่กับพีของต้นไม้ ก็บอกว่าสำเร็จแล้ว ในพระไตรปิฎกเนี่ยมีสอนเอาไว้นะคะ เรื่องนี้ พระพุทธองค์เนี่ยตรัสเอาไว้เลยในพระไตรปิฎกว่าบางคนติดในศีล บางคนติดในธรรม บางคนติดในปัญญา คือมีศีลเท่านี้ แต่บอกว่าสำเร็จ สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จแล้วฉันสามารถสอน ฉันสามารถสำเร็จทุกคน สิ่งที่ฉันพูดเนี่ยเชื่อได้ หรือบางคนติดในการปฏิบัติสมาธิ ฉันนั่งสมาธิเช้าเย็น ฉันนั่งสมาธิเช้าเย็น ฉัน เอ่อ เป็นคนที่ปฏิบัติไม่เคยขาด บางคนบอกว่า เนี่ยฉันนั่งแล้วฉันสำเร็จแล้วฉันเกิดปัญญาเห็นแสงสว่างเห็นนู่นนี่นั่น อันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับธรรมะ พระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ในพระไตรปิฎก ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงในปัจจุบันนี้เลยว่า หลายต่อหลายคนอยากสอนธรรมะ แต่เข้าไม่ถึงจิตวิญญาณที่พระพุทธองค์อยากจะสื่อสารออกมา ดิฉันเนี่ยยังไม่ได้สำเร็จขั้นไหน แต่ดิฉันมีความรู้สึกถึงความละเอียด ละเอียดในธรรมมากๆ เราไม่สามารถที่จะ เอ่อ เราไม่สามารถที่จะไปชี้นำใครว่า เอ่อ สมมุติว่า มีอยู่คนหนึ่ง ที่บรรยายธรรมบอกว่า เนี่ยเครียดมากเลยอยากฆ่าตัวตาย แล้วเขาก็ตอบว่า มึงรู้ไหม อันนี้เป็นคำพูดเขานะคะ หลังจากตายไปแล้วเนี่ย มึงจะทุกข์ทรมานกว่านี้อีก ซึ่งมันเป็นเรื่องมันมันไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้เลยอะ มันไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้จากการที่ยกแต่ละคำแต่ละคำแต่ละคำมาพูด แต่ ธรรมะของพระพุทธองค์เนี่ย ที่พูด เรื่องของบาป เรื่องของกรรมของการกระทำคือ พระพุทธองค์เองเนี่ยเวลาสอนธรรมะพระพุทธองค์ก็ยังตรัสว่า อย่าเชื่อเรา แต่จงนำสิ่งที่เราบอก เราพูดเนี้ย ไปปฏิบัติ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ ที่ปฏิบัติแล้ว และได้รับผลด้วยตัวเอง การรับผลด้วยตัวเองเนี่ยมันเป็นปัจจัตตังมากเลยก็คือรู้ได้เฉพาะตนมากว่า สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนแล้วเรานำไปปฏิบัติ แล้วมันเห็นผลด้วยตัวเราเอง แล้วจึงค่อยเชื่อ ในสิ่งที่พระองค์สอน ไม่ใช่บอกว่า มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้น เพราะ พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสเนี่ย มันละเอียดอ่อนมากๆแล้วมันละเอียดมันลงลึกถึงจิตวิญญาณอะมากๆซึ่งถ้าเราอะไม่ไม่เข้าใจอะเราเอามาสอนเราเอามาพูดโดยการยัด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 สิ่งที่สิ่งที่คุณไปหยิบตรงนั้นมาตรงนี้มาตรงนู้นมาโดยไม่ได้เข้าใจ เอ่อ จะบอกว่า จะบอกว่าเข้าใจ คือไม่ไม่จะไม่รู้จะใช้คำอะไรในการเปรียบเทียบในสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้เนี่ย ว่ามันละเอียดอ่อนแล้วมันละเอียดมากๆแล้วพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้สอนเรื่อง คือไม่ได้เน้น เรื่องของการ เอ่อ จะบอกยังไงคุณมานั่งฟังนั่งฟังนั่งฟังทุกวัน แล้วคุณก็จะสำเร็จ คือแต่ละอย่างแต่ละเรื่องที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้เนี่ยมีเหตุและผล เพียงแต่ว่าเราอะ อ่านพระไตรปิฎกแล้วเราสามารถตีความในเหตุและผลและเข้าใจ สิ่งที่พระเจ้าจะสื่อสารมายังโลกมายังมนุษย์ ที่ผ่านมาแล้ว สองพันห้าร้อย กว่าปีได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นการที่เราจะแสดงธรรมให้ใคร แล้วเราเอาเราเราเป็นคนนำมาพูด แต่บางสิ่งบางอย่าง มันเป็นตัวตนของเราอ่ะ มันเป็นตัวฉัน ฉันพูดเนี่ย สิ่งที่ฉันพูดเนี่ยมันถูกต้อง เพราะฉันพูดในสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ อันเนี้ยค่อนข้างจะน่ากลัวแล้วก็น่าเห็น น่าเห็นใจคนฟังมากๆเลยนะคะ มีประโยคนึงซึ่งฟังแล้ว ฟังแล้ว ดิฉันรู้สึก อันตรายมากกับคนฟัง มีคนบรรยายธรรม คนหนึ่งพูดว่า พระอรหันต์ ปฏิบัติแล้ว พอถึงเวลาเนี่ย ก็ ก็ ก็ทำร้ายตัวเอง ก็คือปลิดชีวิตตัวเอง เพราะสำเร็จแล้วเบื่อหน่ายกับการอยู่ในโลกใบนี้ ซึ่งอันเนี้ยผิดพลาดมหันต์มากๆ คือเป็นมาก เป็นผิดมากๆ แล้วพอมีคนมาถามคุณว่า อยากตาย คุณตอบว่า โลกหลังความตายน่ากลัวมาก เหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใครถ้าคุณพูดแบบนี้ ก็น่ากลัวเหมือนกัน เพราะ การทำอัตวิบากกรรม กับชีวิตตัวเอง มันเป็นบาปมหันต์ ที่พระพุทธองค์ทรงสอนเอาไว้ แล้วคุณจะพูดได้ยังไงว่าพระอรหันต์สามารถที่จะปลิดชีพตัวเองหลังจากที่เบื่อหน่าย เป็นไปไม่ได้เลย ในพระไตรปิฎกไม่มีบัญญัติเอาไว้ข้อไหนเลย คนฟังธรรมอ่ะ ถ้าไม่มีพื้นฐานอ่ะ เวลาฟังแล้วเชื่อ แล้วความเชื่อเนี่ยเป็นเรื่องที่เปลี่ยนแปลงยากมากๆนะคะ อาจารย์ที่สอนธรรมะดิฉันเนี่ย เน้นคำว่า ไม่ต้องเดินเร็ว แต่เดินให้ถูก เราไปปฏิบัติมาหลายที่อ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ไปลบหลู่ว่าแต่ละที่สอนไม่ดีนะคะ แต่เราอ่ะปฏิบัติแล้วอ่ะ เรายอมรับไหมว่าสิ่งที่เราอ่ะเดินเส้นทางแต่ละเส้นทางแต่ละเส้นทางที่เกี่ยวกับธรรมะ แล้วส่งผลเปลี่ยนแปลงอะไรกับเรา สมมุติว่าเราไปฟังธรรม เราฟัง อุ้ยพูดดีให้แนวคิดเกี่ยวกับการใช้ชีวิตดีมาก คำถามคือไอ้สิ่งที่เราฟังน่ะ เราเอาไปใช้และเอาไปได้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน เมื่อเราเจอพายุร้ายคลื่นลมแรงในชีวิตเราได้จริงหรือเปล่า ดิฉันได้พิสูจน์กับตัวเองมาหลายต่อหลายครั้งที่เจอเรื่องราว และบางทีอ่ะพายุมันไม่ได้มาแค่ลูกเดียวนะคะ ชีวิตมนุษย์ มันมาหลายๆลูกพร้อมๆกัน เรายังคงประคับประคอง สติตามแนวที่พระพุทธองค์ทรงสอนได้จริงไหม มันจะทำได้จริงก็ต่อเมื่อเราได้ทำมาได้ฝึกมา และยังเดินเส้นทางนี้อย่างสม่ำเสมอ แต่แค่ฟังช่วยไม่ได้ค่ะ ช่วยไม่ได้จริงๆ เพราะแค่ฟังมา พอถึงเวลาเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ครองสติ ดังคำสอนในสติปัฏฐานสี่เนี่ย เราไม่ได้ฝึกอะ เหมือนเอาเปรียบเทียบง่ายๆนะ เหมือนนักกีฬาโอลิมปิก สี่ปีมีครั้งหนึ่ง แต่คุณจะรอไปซ้อมปีสุดท้าย ปี ปีที่สี่ที่จะไปแข่งปีหน้าเนี่ย ไม่ได้นะคะ มันมีองค์ประกอบหลายต่อหลายอย่างมากกับการที่เราจะไปเป็นนักกีฬาแล้วชนะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะ ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อ ไม่ว่าจะเป็นโภชนาการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกเรื่องสมาธิ ฝึกสติ มันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างมากๆเลย แล้วต้องทำอย่างสม่ำเสมอ เพราะเมื่อถึงสถานการณ์จริง คุณจะต้องควบคุมทุกอย่างได้ แม้ว่ามันไม่ได้เป็นตามที่เราฝึกมา ธรรมะก็เช่นกันค่ะ นั่งบรรยายธรรม ไม่ได้บอก ไม่ได้เน้นเรื่องการปฏิบัติธรรม จริงๆแล้วถ้าการเรื่องของการปฏิบัติ ถ้าบอกว่ามรรคมีองค์แปด แล้วเดินเส้นทางนี้ มันยังมีรายละเอียดอีกเยอะมากๆนะคะ คุณบอกผลลัพธ์ได้ แต่ถ้าคุณบอกก้าวแรกไม่ได้ คนจะเดินยังไงคะ เอามาพูดเปล่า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 ว่าธรรมะพระพุทธองค์ธรรมะพระพุทธองค์พระองค์ตัดไว้ตัดไว้ตัดไว้ คำถามคือ ก้าวแรกจะทำยังไงคะ ก้าวแรกก้าวแรกนะคะ ก้าวแรกหมายความว่าเรื่องของการลงมือปฏิบัติ มันต้องเป็นรูปธรรมให้ได้นะคะ เหมือนเราสอนเด็กอนุบาล เพิ่งเข้าโรงเรียนใหม่ๆ ให้เขียนกอไก่เลย เด็กจะทำยังไงคะ บางคนทำไม่ได้ก็ถูกตีเหรอคะ ถูกว่า ถูกดุ ถูกบ่นเหรอคะ แสดงว่าคุณไม่มีจิตวิญญาณของความเป็นครูนะคะ อาจจะต้องฝึกเด็กด้วยการที่ดูเหมือนไม่ได้สาระอะไรเลยนะ อาจจะแค่กำมือ ปั้นดินน้ำมัน ซึ่งไม่เกี่ยวกับการเขียนกอไก่เลย เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ที่เขาจะเขียนได้ แต่คุณต้องมีความพยายาม และก็มี มีความรักความเมตตามากพอต่อเด็กคนนั้น เหมือนกันค่ะ เวลาคุณบรรยายธรรม คุณต้องมีความรักความเมตตา แม้กระทั่งคนคนนั้นน่ะ จะมีคำถามแย่ๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีคำถามแย่ๆ แปลว่าเขายังทำไม่ได้ไง คุณจะด่า คุณจะว่า มันใช่หรือเปล่า ดิฉันฟังแล้วดิฉันก็แบบ ดิฉันก็ คือที่พูดเนี่ยไม่ได้ว่ามีอารมณ์กับ กับ กับการกริยาแบบนี้ แต่ดิฉันสงสารคนฟังค่ะ และการบรรยายธรรมในปัจจุบัน ใช้ช่องทางต่างๆ แล้วยิ่งถ้าบรรยายธรรม แล้วทำให้คนมา มาเห็น มีความแตกต่าง คุณบอกว่าคุณใช้วิธีการที่แตกต่าง คนมากมายมาลุมล้อมคุณ ตอนนี้คุณเริ่มมีชื่อเสียง เริ่มโด่งดัง เริ่มมีลูกศิษย์มากมาย ยิ่งน่ากลัวมากนะคะ ยิ่งน่ากลัวมาก เพราะอัตตามันจะใหญ่ขึ้น ใช้วิธีการบรรยายธรรมในช่องทางต่างๆเนี่ย มันดีนะคะ แต่การบรรยายธรรมโดยเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเนี่ย เพราะว่าทำไมที่บอกเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางก็คือ เหมือนคุณเอาอาหารมาก้อนหนึ่ง เอาหมูมาหนึ่งชิ้น แล้วคนที่นั่งนั่งฟังธรรมอ่ะ ยังเป็นเด็กเล็กๆ ไม่สามารถที่จะกินหมูเป็นชิ้นๆได้ แต่คุณก็ยัดหมูเข้าไปในปาก แล้วคุณก็บอกว่าต้องเคี้ยวนะ ต้องเคี้ยวนะ ต้องเคี้ยวนะ เพราะที่ฉันเคยฟังประโยคนึงที่บอกว่าคนเป็นโรคซึมเศร้า แล้ว แล้วมีคำถามถาม คนบรรยายธรรมคนเนี้ย ยอมรับก่อนสิ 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 ว่ากำลังเป็นแบบนี้อยู่ ซึ่งดิฉันว่าไม่ใช่วิธีการของคนที่สอนธรรมะอย่างมีเมตตา ถ้าคนคนนี้ต้องการธรรมะและต้องการทางออกของชีวิต วิธีการแบบนี้เขาจะตายเอานะคะ เพราะว่า โอเคอาจจะฟังคุณ ตลก ขำอะไรก็แล้วแต่แล้วก็อาจจะแบบว่าเออคลายเครียดได้ เหมือนคนอกหัก แล้วไปปรึกษาศิลานีค่ะ มันเหมือนผ่อนคลายนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่กลับมาอยู่กับตัวเอง ก็ทุกข์เหมือนเดิมค่ะ เพราะความทุกข์มันอยู่ข้างใน แต่ถ้าเขาสามารถเป็นที่พึ่งของใจเขาได้ด้วยวิธีการปฏิบัติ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  คนที่สอนทำเก่งจะต้องสอนวิธีการปฏิบัติจากจุดที่หนึ่ง ไปจน จุดปลายทางได้ ให้เขาค่อยๆเดินทีละก้าวก้าวเล็กๆค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน จะออกซ้ายบ้างออกขวาบ้างเขาก็จะมีหลักในการยึด แล้วเขาก็จะกลับเข้าลู่แล้วเขาก็จะค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน แล้วสุดท้ายก็ถึงปลายทาง แต่คนที่สอนธรรมที่ปัจจุบันที่ได้ยินได้เห็นเนี่ย ดิฉันว่าปลายทางมันคือเหวนะคะ เพราะแต่ละคนน่ะถูกยัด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 ธรรมเข้าไป แล้วอ้างว่าธรรมที่เอามายัดใส่เข้าไปเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ นี่คือความน่ากลัวของการบรรยายธรรมในปัจจุบัน มีพระอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ ท่านบรรยายพระไตรปิฎก เป็นการบรรยายธรรมที่ ใครฟัง ทุกคนก็ได้รับ ใครฟังเมื่อไหร่ รอบไหน ทุกคนก็ได้รับ เพราะมันคือธรรมจากพระไตรปิฎก ที่ฟังง่ายเข้าใจง่าย และละเอียดมาก ดิฉันโชคดีจังที่ได้เจอพระอาจารย์แล้วก็พระอาจารย์สอนธรรมอย่างละเอียดมาก และเข้าใจง่ายมากซึ่งพระไตรปิฎกเนี่ยดิฉันนั่งอ่านอ่านอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าเวลาฟังธรรมของพระอาจารย์เนี่ยพระอาจารย์ก็จะบอกว่าอยู่ในพระสูตรไหนเล่มไหนเราก็ไปตามอ่าน อ่านยากมากนะคะ เข้าใจยากนะคะ เพราะมันละเอียดแล้วบางทีคำหนึ่งคำมันความหมายมันโอ้โหครอบจักรวาลมาก แต่พอเราฟังบรรยายธรรมในพระไตรปิฎกของพระอาจารย์ เข้าใจง่าย และที่สำคัญคือพระอาจารย์บรรยายเสร็จแล้วพระอาจารย์บอกว่าเรื่องที่บรรยายเรื่องเรื่องพระไตรปิฎกเล่มนี้นะพระสูตรนี้พระสูตรนี้ ต้องนำสู่การปฏิบัติ ให้ได้ สุดยอดจริงๆอ่ะ ธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ย สุดยอดจริงๆ ธรรมะพุทธเจ้าเป็นธรรมะโอสถรักษาทุกโรคได้ ถ้าเราเข้าใจ แต่เราต้องปฏิบัติต่อเนื่องและให้ถูกต้องด้วย ถูกต้องสำคัญมากนะคะ สำคัญมากๆกับการลงมือปฏิบัติอย่างถูกต้อง เพราะมันจะช่วยเราได้ในเวลาที่เราเจอคลื่นพายุลมแรง ดิฉันทำคลิปนี้เนี่ยไม่ได้ต้องการว่าจะมีจะมีผลอะไร หมายความว่าไม่ได้ต้องการว่าเออจะมียอดไลค์ยอดแชร์อะไร แต่เป็นความเข้าใจของตัวเองว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีพุทธคุณ พุทธคุณคือมีคุณที่ยิ่งใหญ่มาก พุทธะคือผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบาน เพราะฉะนั้นพุทธคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ยยากเหลือเกินที่จะเปรียบเทียบกับอะไรได้ คือใหญ่มาก ละเอียดมาก เดินตามพุทธคุณแล้วนึกถึงระลึกถึงตลอดเวลาว่าเรามีธรรมะได้เพราะพุทธคุณของพระพุทธเจ้า ถ้าไม่มีพุทธเจ้า ไม่มีพระพุทธเจ้าอุบัติอยู่ในโลกใบนี้ เราจะมีพุทธคุณที่ไหนคะ ได้มายึดเหนี่ยว ได้มีเส้นทางในการที่จะเดินตามที่พระพุทธเจ้าฝากเอาไว้ให้กับเรา ดิฉันขอบคุณคำสอนที่ตกทอดมาจนถึง สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้วเราได้สัมผัส แม้เราเกิดไม่ทันในสมัยพุทธกาล แต่เราก็เกิดทันคำสอนของพระพุทธเจ้าขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่าน ขอบคุณเพื่อนธรรม ขอบคุณตัวเองที่ยังคงยืนหยัดอยู่ในเส้นทางนี้ ขอบคุณทุกคน ขอให้ทุกคนพบแต่ความสุขที่แท้จริง ความสงบที่แท้จริงตลอดไปนะคะ